ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทยนำเสนอคำที่มีความหมายโดยนัย นี้นะคะเราจะมารวบรวมคำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ ที่เรามักจะพบกันบ่อยๆคำแรกค่ะ คอหอยงาช้าง ความหมายโดยนัยของคำนี้นะคะ หมายถึงผู้ที่ไม่สนใจสภาพปัญหาของคนทั่วไป ไม่รับรู้หรือว่าไม่ได้นึกถึงสภาพที่แท้จริงของสังคมค่ะ ตัวอย่างนะคะการใช้เช่น พวกเขาอยู่บนหอคอยงาช้าง จะเข้าใจปัญหาของคนยากจนอย่างเราได้อย่างไร ต่อไปค่ะคำว่า จับตามอง ความหมายโดยนัยของคำนี้นะคะ หมายถึง อาการที่จับตามอง จ้องดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ อย่างจดจ้อง ตัวอย่างการใช้ค่ะ เช่น วัคซีนมาถึงประเทศไทยแล้ว ประชาชนต่างให้ความสนใจ และจับตามองอย่างใกล้ชิด ต่อไปค่ะคำว่าดาว ความหมายโดยนัยของคำว่าดาวนะคะ หมายถึง คนที่มีความโดดเด่น แล้วก็คนที่มีความดังค่ะ ตัวอย่างการใช้คำว่าดาวนะคะ เช่น คนอย่างหล่อนพอได้ดิบได้ดีเป็นดาว แล้วก็ลืมดิน ต่อไปนะคะคำว่า เลียแข้งเลียขา ความหมายโดยนัยค่ะ หมายถึงการประจบสอพอค่ะ ตัวอย่างการใช้คำนี้นะคะ เช่น ถ้าไม่เลียแข้งเลียขา เขาคงไม่ได้ทำงานในตำแหน่งสูงขนาดนี้หรอกคำต่อไปค่ะคำว่า หัวโขน หมายถึง บทบาทหน้าที่นะคะ ตัวอย่างค่ะ ความหมายโดยนัยของคำนี้นะคะ หมายถึง ลองถอดหัวโขนออกเสียบ้าง จะได้รู้ว่าเราก็คนเหมือนกันคำต่อไปนะคะคำว่างูเห่า ความหมายโดยนัยของคำว่างูเห่าค่ะ คือ คนที่ทรยศค่ะ หรือว่าคนที่เลี้ยงไม่เชื่องนะคะ ตัวอย่างการใช้ค่ะคำว่างูเห่านะคะ เช่น ฉันทำดีกับเธอแทบตาย สุดท้ายเธอมันก็แค่งูเห่าคำต่อไปค่ะ ไฟเขียว ความหมายโดยนัยก็คือการอนุมัติหรือว่าการเห็นชอบนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้นะคะ เช่น พรรคพวกตัวเองเสนออะไรไปก็ไฟเขียวหมดทุกโครงการคำว่าหมูสนามค่ะ ความหมายโดยนัยค่ะ หมายถึงผู้ที่ไม่มีฝีมือค่ะ ก็จะมีการแพ้เป็นประจำ ตัวอย่างค่ะ เช่น จะเอาชนะได้อย่างไร อย่างเราก็แค่หมูสนาม คำว่าเก้าอี้ค่ะ ความหมายโดยนัยของคำว่าเก้าอี้คือตำแหน่งนะคะ ตัวอย่างการใช้ค่ะคำว่าเก้าอี้ก็คือตราบใดนะคะที่ยังมีอำนาจ เขายังไม่ยอมลงจากเก้าอี้ง่ายๆหรอก ต่อไปค่ะคำว่าเล่นละคร ความหมายโดยนัยของเล่นละครก็คือการเสแสร้งหรือว่าการแกล้งทำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้คำว่าเล่นละครนะคะ เช่น ไม่ต้องมาเล่นละครกับฉันหรอก 7 ปีที่ผ่านมาทำให้ฉันรู้จักเธอดี ต่อไปค่ะคำว่าชักใย ความหมายโดยนัยค่ะ หมายถึง ผู้บงการอยู่เบื้องหลังค่ะ ตัวอย่างการใช้คำว่าชักใยนะคะ หมายถึง ผมว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันต้องมีคนชักใยอยู่เบื้องหลังแน่นอน และคำว่าเสียงแตกค่ะ ความหมายโดยนัยนะคะ หมายถึงมีความเห็นไม่ตรงกันค่ะ ตัวอย่างการใช้คำว่าเสียงแตกนะคะ เช่น ถ้าผลประโยชน์ไม่ลงตัว ประชุมครั้งหน้า เสียงแตกแน่นอน และคำสุดท้ายของวันนี้ค่ะ คำว่าอุ้ม ความหมายโดยนัยของคำว่าอุ้มนะคะ ก็คือการลักพาตัวไปนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้คำว่าอุ้มนะคะ เช่น น่าสงสารน้องสาวเขาเนาะ พี่ชายเธอโดนอุ้มไปยังไม่ได้ข่าวคราวเลยเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความหมายโดยนัยในครั้งนี้ ก็อาจจะมีคำที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีที่ได้มาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วครั้งหน้าค่ะ กลับมาพบกันใหม่กับคำไทยน่ารู้ในช่องคำไทยไทย ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนและสวัสดีค่ะ